ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเปิดให้บริการพื้นที่อาคารจอดรถโซน 2 ส่วนต่อขยาย ชั่วคราวรองรับผู้ใช้บริการในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 เริ่มวันที่ 25 ธันวาคมนี้ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเปิดให้บริการพื้นที่อาคารจอดรถโซน 2 ส่วนต่อขยาย เป็นการชั่วคราว ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 25 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไปเพื่อบรรเทาความหนาแน่นและรองรับผู้ใช้บริการจำนวนมากในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 โดยส่วนต่อขยายนี้สามารถรองรับรถยนต์ได้เพิ่มเติมจำนวน 1,022 ช่องจอด สำหรับพื้นที่จอดรถณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประกอบด้วยอาคารจอดรถโซน 2-3 ลานจอดรถโซน 4-7 ลานจอดรถระยะยาวโซน A และลานจอดรถระยะยาวโซน C เปิดให้บริการเฉพาะช่วงเทศกาลหยุดยาวและยกเว้นค่าบริการ รวมทั้งสิ้น 8 พื้นที่มีช่องจอดรถรวมทั้งหมดจำนวน 9,075 ช่องจอด ทั้งนี้ เนื่องจากในเทศกาลปีใหม่มีผู้เดินทางเป็นจำนวนมาก ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิขอความร่วมมือผู้โดยสารที่เดินทางในเที่ยวบินขาออกระหว่างประเทศเผื่อเวลาก่อนการเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง และเที่ยวบินขาออกภายในประเทศเผื่อเวลาก่อนการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง หากผู้โดยสารต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการอาคารจอดรถยนต์ หมายเลขโทรศัพท์ 021329511 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือ AOT Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1722 ตลอด 24 ชั่วโมง